คันนี้ตรวจโครงสร้างมาให้แล้วได้ถึง 5 ดาว เข้าเช็คศูนย์ อัปเดตระบบน้ำมันให้แล้วกับคันนี้ Isuzu MU-X ครับ ปี 2021 ขนาดเครื่องยนต์ 3.0 รุ่น Ultimate นะครับ ราคา 849,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 บาทตลอดอายุสัญญา พี่คนไหนนะครับ อยากจะได้ใบตรวจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย คันนี้นะครับตัว Ultimate เนี่ยไฟด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นไฟด้านหน้าแบบ Bi-Beam LED แล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ พร้อมไฟ Daylight Running Time และรถยนต์คันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยจากคาโตส่วนล้อแม็กของเขานะครับ ก็มาพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้จากโรงงานนี่คือดีไซน์ให้เฉพาะสำหรับรุ่น Ultimate รุ่นนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับขอบล้อขอบ 20 นะครับของ Isuzu แบบนี้ บันไดด้านข้างตรงนี้นะครับเขาติดตัวครอบตรงนี้มานะครับ เป็นชุดแต่งของเขาเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็ใส่มาให้แบบนี้เลยเป็นชุดแต่งของคาโต้ที่ให้มารอบคันเลยนะครับพี่ๆคนไหนสนใจสีเทาแบบนี้สวยๆนะครับ มาได้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายของเขานะครับ ก็ใส่ชุดแต่งคาโต้มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้และมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยกันถึง 4 ตำแหน่งนะครับ และรถยนต์คันนี้มีระบบ kick sensor ด้วยนะ ตรงนี้เลยครับเตะขาไปตรงนี้ ระบบเปิดเองอัตโนมัติแบบนี้เลย มี kick sensor ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนเบาะข้างหลังตรงนี้นะครับพี่ความพิเศษของ Isuzu MU-X นะครับได้เปรียบฝั่ง Toyota ที่เป็น Fortuner เลยเบาะของเขาเวลาพับจะได้แบบราบเรียบไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูภายในห้องโดยสารกันหน่อยนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารจะหรูหราขนาดไหน ภายในห้องโดยสารของเขานะครับ จะตกแต่งไปด้วยสีน้ำตาลแบบนี้เลยเพิ่มความหรูหรา luxury ให้รถยนต์คันนี้นะครับเบาะของเขานุ่มๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยของเขาดีไซน์ออกแนวเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับพี่ที่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเดิมต่างๆ ของรถยนต์คันนี้ใช้งานได้ปกติครบทุกฟังก์ชันนะครับ เครื่องเสียงของเขานะครับเป็นจอทัชสกรีนที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้แล้วนะครับแอร์ปรับออโต้เกียร์อัตโนมัติ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบเลย เบาะคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ความปลอดภัยต่างๆ ในรถยนต์คันนี้ เขาก็จัดมาให้เยอะเหมือนกันนะครับพี่ไม่ใช่เพียงแค่เซ็นเซอร์ต่างๆ ที่เขามีมาให้นะครับ ระบบแอร์แบ็กต่างๆ เขาก็จัดมาให้เต็มเหมือนกันนะครับเบาะข้างหลังตรงนี้นะครับจะไม่สามารถที่จะเลื่อนไปข้างหน้า หรือเลื่อนมาข้างหลังได้fix ไว้แบบนี้นะครับตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเวลาพับสามารถที่จะกดแบบนี้นะครับพี่แล้วก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆนะครับ การนั่งข้างหลังก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาเบาะตรงนี้ลงให้ดูนะครับ โอเค ระยะการนั่งนั่งแบบนี้เลยครับพี่เอนเบาะได้ระดับหนึ่งนะครับได้โอเค นี่ผมเอนเบาะให้สุดเลยนะครับ ผมสูง 175 ผมนั่งให้พี่ๆดูแล้วนะครับ เนี่ยครับเหลือระหว่างขากับเบาะข้างหน้าเนี่ย นั่งสบายนะครับ ผมรู้สึกว่านั่งสบายกว่าโตโยต้า พี่ๆลองนั่งเปรียบเทียบดูก็ได้ครับที่เป็น Fortuner กับ MU-X ผมว่า MU-X นั่งสบายกว่า Toyota นะครับพี่ลองสัมผัสดูได้นะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมขออนุญาตลงก่อนนะครับนี่ครับก็พับเก็บแบบนี้ เปิดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับก็ ลงแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับมองหารถครอบครัวแบบนี้ PPV ที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ7ที่นั่งแบบนี้นะครับพี่คันนี้เลยผมมองว่ารถยนต์รุ่นนี้เหมาะมากๆนะครับที่จะเป็นรถครอบครัวแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 167,000 โลนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาเข้าเช็คศูนย์บริการมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทางร้านผมก็เข้าเช็คศูนย์ไปแล้วนะครับที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับไปอัปเกรดระบบต่างๆของเครื่องยนต์ของเขาให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจกับคันนี้เลย Isuzu MU-X 3.0 รุ่น Ultimate นะครับปี 2021 กับราคา 849,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 บาทตลอดอายุสัญญาพี่ๆคนไหนสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือไม่แบบนี้นะครับมาหาน้องเซลล์ของผมได้เลยอยากจะเข้ามาทดลองขับนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีติดกับถนนเส้น 346 ใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานีนะครับ